เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับวิธีผ่าน dungeon นะครับของเจ้าฮอว์กินนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าเป็นด่านที่โคตรยากมากๆเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า เกมเนี้ย มันจะอวยตัวใหม่ไปถึงไหนอันนี้พูดตรงๆนะคือแบบ ตึงนะในความคิดของผมอะไม่มีทางด้านของแฟรงกี้ตัวใหม่อะค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็ไปดูแบบช่องฝรั่งหรือช่องคนอื่นที่เขาเล่นนะครับก็พยายามไปปรับทีมตามเขานะครับแต่ว่าโอ้โห โคตรลำบากเลยนะครับผมโคตรจะลำบากเลยจนกว่าจะหาทีมที่เข้ากับ ไอ ดี เราได้นะใช้เวลานานมากๆเลยนะกว่าผมจะหาได้นะครับผมเดี๋ยว เราไปดูทีมของผมที่ผมใช้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเพื่อนนะครับผมจะใช้ทางด้านของโรเจอร์นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเพื่อนทางด้านของแฟรงกี้อ่ะมันก็เลยหาทีมค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผมมาดูทีมกันดีกว่าว่าแต่ละตำแหน่งทำอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวละครที่ค่อนข้างแบบ ผมว่าถ้าใครจะลอกทีมผมอ่ะต้องมีตัวละครเหมือนผมอ่ะนะครับแล้วบอกให้ว่าตัวไหนเป็น key หลักบ้างนะครับลูฟี่ นะครับ ผู้นำนำทุกตัวนะครับเอาไปสำคัญมากเลยในการที่จะเปลี่ยนลูกแก้วนะครับทุกตัวเป็นลูกแก้วรุ้งเพราะด่านเนี้ยบอสมันจะเปลี่ยนลูกแก้วเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาตัวที่เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดไว้นะครับนั่นคือทางด้านของลูฟี่นะครับเอ็กกาซาโบเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยและดีโคตรเลยใช้ได้ยาวโคตรๆนะครับ ซี พี ไนน์ คาคุตัวเมฟของผมอยู่แล้วนะครับตัวนี้ผมได้รีวิวการใช้งานไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวโปรดนะครับผมแล้วก็ support ตัวนี้ อุ้ยเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับ support ก็คือสำคัญมากๆเลย support สำหรับ เธอคนนี้นะเป็นในหนึ่งในหน่วยของ ซี พี ไนน์ นั่นแหละนะครับจะออกมาป้องกันนะครับมี buff effect ป้องกันให้เราไม่โดนถ้าไม่ตายเขาเรียกว่าโดนตีเบานั่นเองครับผมก็ ยากเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยว่าจะต้องใช้ step ประมาณไหนแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในด่านจริงๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันใช้หลายตัวจริง support โคตรสำคัญเลยถ้าใครใช้ทีมเหมือนผมนะฮะ support สำคัญมากนะครับ มา ด่านแรกต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีอะไรมากนะครับจุดสำคัญอย่างเดียวเลยคือตรงคีเอมอนนะครับคีเอมอนแล้วก็เอสกาซาโบเนี่ยพยายามหมุนให้ตัวเลขในการใช้ skill ของมันอ่ะให้ได้เหลือสองนะครับพอหมุนไปได้เหลือสองแค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำตามผมไปเลยก็ได้นะอธิบายค่อนข้างยากเพราะว่า step การเล่นแม่งโคตรละเอียดเลยนะครับค่อนข้างที่จะตึงมือโคตรเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะกอไปเลยนะครับไปตรงถึงที่ว่าเราจะต้องมี step อะไรบ้างตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือหมุนให้ได้สองแล้วก็เก็บถ้าไม่ตายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะกอไปเลยนะครับตรงนี้ก็หมุน หมุนเอ็กกาซาโบลงมาหนึ่งทีนะให้คาคุมีแก้วสีฟ้านะครับแล้วก็หมุนน้องมันเชลลี่กับน้องชิราโอชินะเออเปลี่ยนเป็นลูกแก้วสีรุ้งนะครับผมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตีเก็บท่าไม่ตายไปเลยนะครับผมไปลองยาวๆครับลองยาวๆ เอาแล้วครับเรามาดูนะครับในส่วนของบอสไม่ใช่หรอกบอสรองบอสตัวที่สามนะครับผมจริงๆนี่ด่านนี้แม่ง buff เยอะมากๆเลยนะครับมาถึงนะครับเราก็จะโดนสถานะ Attack Down นะครับทั้งหมดห้า turn ด้วยกันนะครับผมตรงนี้อย่างที่บอกเลยจุดสำคัญนะครับเคมอนต้อง skill สลับตัวสองนะครับเอซาโบก็สองไปด้วยเนาะพยายามหมุนมาถึงตัวนี้พอถึงตัวนี้ปุ๊บทำตามผมไปได้เลยนะครับก็กด skill ของทางด้านคาคุนะครับเพื่อลบ buff Attack ลงนะครับอ่าโอเคแล้วก็จะเปลี่ยนแก้วทุกสีนะครับเป็นแก้วของคาคุนั่นเองนะครับเป็นแก้วที่คาคุมีอยู่ก็จะเป็นสีรุ้งหมดแล้วนะครับหมุนเอสคาโบลงหนึ่งที่ นะครับผมหมุนหมุนตุ้ย <laughs> หมุนอะไรล่ะ <laughs> หมุนเคมอนลงมานะครับผมเนาะแล้วก็ร้องมันเชอรี่ด้วยเออ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับลุมตีไปเลยครับตายแน่นอนครับ
やるか。
ประมาณนี้ครับผมเนาะเออประมาณนี้ โอเคมาดูรองบอสนะครับทางด้านของฮอกกินสีม่วงครับผมมา ดูดิดูมันใบนะใบกัปตันนะครับแล้วก็ ออกมา support ผมลืมชื่อไปแล้วอ่ะอันนี้ที่อยู่กับทางด้านของโอเด้งครับเป็นเจ็ดนินจาอะไรนินจานินจาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วตัวนั้นก็เป็นตัวกาชานะครับมาในตู้ของ อ่าคีเอมอนนี่แหละนะครับเป็นตัวที่ออกมา buff นะครับผมผมอัพ support level เต็มเลยนะครับก็จะได้ skill เขาเรียกว่าอะไรเป็นการโจมตีเมื่อจบ turn นะครับจะเอามาใช้กับ skill ของทางด้านของฮอว์กินก็คือ skill นี้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าด่านนี้มันโคตรข้างที่จะยาก มากๆเลยนะครับเพราะ buff เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ฮอว์กินนะครับจะ buff โล่สี่ลงอีกห้า turn นะครับผมเนาะก็พูดยากอะเพราะผมเห็นฝรั่งเขาก็ใช้เป็นทางด้านตัวของอีวานอีวานสีม่วงอ่ะเออเราไม่มีไงผมไม่มีผมก็เลยต้องหาตัวที่มัน มันพอจะได้นะก็จะได้ทีมประมาณนี้นะครับโอเคมาดู step กันเลยนะครับเอซาโบหมุนลงมาครับ โอเคแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หมุนนะครับคีมอนลงมาอีกหนึ่งที โอเคนะครับแล้วก็ใช้ skill ทำลายโล่ไป อื้อ เป็นไงครับ skill ทำลายโล่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับผมจะใช้ skill ของทางด้านลูฟี่อีกทีครับเปลี่ยนทั้งหมดเป็นลูกแก้วลุงแถมล็อกอีกด้วย ประมาณนี้ โอเคครับผมตรงนี้ก็หมุนน้องมันเชอรี่มาอีกทีนึงครับเออโอเคนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับลุมตีไปได้เลยนะครับผมรับรองว่าตายแน่ๆนะครับพยายามใช้ไม่โรเจอร์ปิดก็เคียมอนปิดนะครับว่าเป็นสีเหลืองชนะทางอยู่แล้วนะครับผม เอากดผิดถึงปะเนี่ย อุ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะครับผมเออโอเคตรงนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวดูนะบอสนะครับมันทำการตัดเลือดเรานะฮะ ดูนะ ใช่ว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะตัดเลือดนะครับตัดเลือด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจือกเข้าไป โอ้โหดูดิเป็นไงออกมาครับ support คาคุนะครับ ปุ๊บออกมา ปั๊บเกาะ โอเคนะครับผมแฮนค็อกออกมาเติมเลือด ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก็ step ประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะ ตึงมือนะครับต้องใช้หลาย skill นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราจัดการบอสตัวนี้ไปได้แล้วนะครับมันจะทำ damage ใส่เราถ้าเราไม่มีตัวละครป้องกันนะครับผมเราก็ยืนไม่อยู่แน่นอนนะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนทีมเลยก็ว่าได้นะครับผมตรงนี้นะครับทำตามผมไปได้เลยนะครับมาดู step กันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้ใช้หมุน skill ของน้องชิราฮิลงมาก่อนอ่านะครับผมแล้วก็ กด skill นะครับผมของทางด้านโรเจอร์หมุนลงมา เพื่อล็อกก่อนสำคัญต้องล็อกด้วยเพราะถ้าไม่ล็อก จะเกิดอะไรขึ้นฮอว์กินมันจะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วพิษนะครับจะอนาถมากๆเลยกด skill ของโรเจอร์ขึ้นไป จื้อ โอเคนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตั้งสมาธิทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่นะครับ <laughs> ในการกระทืบบอสนะครับผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่กดกากมากๆเลยนะครับจะใช้ลูฟี่ปิดให้จงได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับขอแบบตั้งสมาธิ สูดลมหายใจลึกนะครับเพราะว่ากดพลาดตายนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะตึงมากๆเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ ความตึงยังไม่หมดเท่านั้นครับมา มาอีก ยังมาเรื่อยๆปึ๊บเป็นไงได้เกาะป้องกันนะครับผมฮอว์กินตายยากมากๆมีหลายชีวิตมากๆแล้วก็ชีวิตที่สองของฮอว์กินนะครับจะ fix ให้เราโจมตีได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นโคตรโคตรแบบมันจะเก่งไปไหนเนี่ย <laughs> นะครับผมมันจะ fix ให้เรานะครับตีได้แค่สี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมตรงนี้ทำอย่างไรนะครับกด skill นะครับผมของน้อง มันเจอรี่ไปครับเพื่อทำการล้างนั่นเอง จืด ล้างไปครับล้างไป กดหมุน skill เอส แล้วก็ซาโบลงมาครับ buff effect ชนะทาง กด skill หมุนเคมอนลงมาครับเออเป็นสีฟ้าโอเคนะครับเรียบร้อยเราทำสิ่งที่เราจะทำได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมถ้าใครทำมาถึงตรงนี้นะครับก็กดให้แม่นๆอย่างเดียวพอนะครับผมกดแนะนำให้กดสี่ครั้งใช่ไหมสี่ครั้งนะครับกดโรเจอร์กดคาคุ กดเคมอนนะครับแล้วก็กดลูฟี่เป็นตัวปิดท้ายนะครับเพื่อรับ damage สุดท้ายนั่นเองนะครับไป ขอตั้งสมาธิอีกแล้วนะครับโคตรตึงเป็นเกมที่โคตรตึงครับผมไปพร้อมแล้วลุย เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับด่านนี้ step ก็ จะประมาณนี้โอ้ยต้องบอกเลยว่า ผมใช้คำว่าตึงเลยก็ว่าได้นะครับค่อนข้างที่จะยากอ่ะเพราะว่ามันเออเราไม่มีตัวใหม่อ่ะมันก็เลยลำบากแบบนี้แหละครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปสรุปให้ทีแล้วกันนะครับเพราะว่าที่ดูผมเล่นมาอาจจะงงๆเนาะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีนึงครับโอเคก็ผมเรามาดูทีมนะครับเบื้องต้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าอธิบายทีเพราะว่าตอนแรกผมอาจจะอธิบายไปไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่เหมือนกันผมก็เลยมารวบในตอนท้ายคลิปให้อีกทีแล้วกันนะครับผมก็แน่นอนนะครับเรือผมแนะนำนะครับเป็นทางด้านของเนี่ยแหละผมว่าเรือที่มันดีสุดแล้วอ่ะคืออะไรคือมันทำให้คุณกดติด perfect ง่ายๆโดยเฉพาะคนกากๆอย่างผมเนี่ยนะใครที่รู้ว่าตัวเองว่าเป็นคนที่กด perfect ไม่แม่นไม่เก่งอ่ะผมก็แนะนำเป็นเรือนี้นะเป็นเรือเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วของเกมนะผมว่าเนาะแล้วก็ผู้นำนะครับผมถ้าไม่มีลูฟี่ ถ้าไม่มีลูฟี่ล่ะเอาใครดีอันนี้คือ ตอบยากมากๆนะครับผมเออตอบยากโคตรๆนะครับแต่จริงๆเราใช้เป็นโรเจอร์ทั้งสองตัวผมไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะเพราะเรามีน้องมันเชอรี่ในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรหมุนใช่ไหมเออหมุนหมุนลูกแก้วไปลูกแก้วลุงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้โรเจอร์ล็อกก็น่าจะพอแบบ ลุ่มอร่วยได้แต่ไม่รู้ว่า damage ตอนสุดท้ายมันจะถึงหรือเปล่าไงนะครับผมแล้วก็ตัวที่สำคัญจริงๆนะก็คือทางด้านของเจ้านี่ด้วยนะครับเป็นหนึ่งในเจ็ดเจ็ดนินจาและหนึ่งในนินจาของโอเด้งอ่ะเออนะพออัพ support skill เต็มตรงนี้ครับก็จะมี damage สุดท้ายให้นะครับผมค่อนข้างที่จะดีโคตรๆเลยนะครับค่อนข้างที่แบบผมมองว่าด่านนี้ยากนะ เอาตรงสำหรับผมผมว่ามันยากนะ คือมันไม่ใช่ด่านที่แบบมือใหม่จะผ่านเลยถ้าตัวคุณไม่พอผมก็ว่าก็ลำบากนะครับผมเนาะค่อนข้างที่จะลำบากเนาะถือว่าเป็นเป็น guideline แล้วกันผมไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนได้นะครับว่าเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวละครใดตัวละครหนึ่งก็เท่ากับว่าทีมของคุณจะต้องเปลี่ยนเกือบหมดเลยผมบอกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าผม <laughs> ผมเจอมากับตัวแล้วนะครับผมไปเนี่ยผมไม่ถามว่าผมเป็นคนคิดทีมนี้เองไหมผมก็ไม่ได้คิดนะครับผมก็ไปดูคลิปฝรั่ง คลิปคนอื่นเล่นถึงจะได้มาประมาณนี้แต่ที่บอกเลยมันไม่ได้ว่าเราจะมีตัวเหมือนเขาใช่ไหมเขาอัพ ability อะไรเต็มหมดนะครับผมเราสุดท้ายเราก็ต้องมาปรับเข้ากับทีมเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบมันสนุกตรงที่พยายามจัดทีมให้ได้ผ่านด่านนี้แหละไม่โคตรตึงเลยนะครับจนแบบผมจัดมาจนแบบโอเคนี่แหละ step ของเราเนี่ยแหละทีมที่เราใช้ผ่านแต่ค่อนข้างที่จะถ้ากดพลาดทีก็ game over เหมือนกันนะค่อนข้างเป็นทีมที่ fix ก็เหนื่อยอะเล่นรอบนึงผมว่าเหนื่อยอะทีมเนี้ยนะครับก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเล่นคือถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปฝืนนะเว้ยไม่ไหวจริงอย่าไปฝืนนะครับข้ามไปเถอะไปรอจนทีมเราพร้อมเดี๋ยวดันมันก็วนมาใหม่ให้เราเล่นเนาะเออผมใช้คำนี้แล้วกันว่าถ้าเราไม่พร้อมจริงก็ไม่ต้องฝืนนะครับมันยากจริงดันนี้ผมว่าแม่งยากมากๆเลยนะครับโดยที่เฉพาะคนไม่มีตัวละครตัวละครไม่เยอะตัวละครแบบไม่ฟูอ่ะเออก็ที่ขนาดผมว่าผมก็ฟูระดับหนึ่งนะยิงเอาตัวแทบไม่รอดเลยนะครับผมโชคดีมากที่เปิดได้เอกซาโบอันนี้คือทีเด็ดเลยผมบอกเลยว่าสองตัวนี้ดีมากนะครับจริงๆตัวละครเนี้ยคุณเปิดซ้ำคุณห้ามขายอันนี้เป็นสิ่งที่คนที่เล่นเกม One Piece Treasure Cruise รู้อยู่แล้วว่าตัวละครที่คุณเปิดได้ทุกตัวใช้ว่าทุกตัวละครสำคัญหมดมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะได้หยิบมาใช้นั่นเองโอเคนะครับเอาเป็นว่าดูเป็นแนวทางไปแล้วกันนะครับส่วนใครที่มีทีมเหมือนผมก็จัดโลดประมาณนี้ได้เลยนะก็ลองไปประยุกต์ให้เข้ากับ ไอ ดี ของตัวเองนะครับผมเนาะสุดท้ายก็ <laughs> เหนื่อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม